โรคในยางพารามีทั้งหมดกี่โรคเพื่อนๆอยากรู้ฟังคลิปนี้ให้ดีๆครับโรคที่1ครับราแป้งครับราแป้งชอบเป็นในช่วง ยางผลัดใบนะครับแล้วก็จะมีฝนตกมาเหมือนตอนนี้แหละครับเพื่อนๆครับ ต้นยางพาราชอบเป็นโรคราแป้งครับตัวนี้ครับตัวที่2ครับ โรคใบจุดนูนครับใบจุดนูนนะครับตัวนี้นะครับก็ชอบเป็นในช่วงที่ฝนตกและใบอ่อนเหมือนกันครับตัวนี้นะครับจะทำให้ต้นยางของเรานะครับตายจากยอดนะครับ อย่างที่3ครับใบจุดก้างปลาครับ โรคใบจุดก้างปลาครับโรคนี้นะครับเป็นทั้ง ช่วงฝนตกนะครับฝนตกชุกแล้วก็เป็นทั้ง ช่วงใบแก่อันนี้ก็เป็นได้เหมือนกันครับอันนี้จะมีลักษณะเป็นใบสีดำนะครับใบสีดำหรือสีน้ำตาลนะครับไป มันจะลุกลามไปตามเส้นของใบนะครับตัวนี้ก็อันตรายเหมือนกันครับทำให้ ยอดแห้งนะครับยอดแห้งทำให้ ตายจากยอดนะครับต่อมาครับโรคที่4ครับโรคใบร่วงครับโรคใบร่วงนะครับเกิดจากเชื้อไฟทอปเทอร่าอีโบลานะครับตัวนี้นะครับจะ ร่วงนะครับมาร่วงช่วง กลางฝนนะครับปกติ หน้าที่ใบร่วงมันก็มีใช่ไหมครับแต่อันนี้นะครับมันจะร่วงช่วงที่ต้นยางของเรานะครับเรายังกรีดอยู่ดีๆครับแต่มันร่วงครับตัวนี้นะครับมันเกิดจากเชื้อโรคครับแต่ว่าไม่เป็นอันตรายถึงกับตายหรอกครับแต่ว่า มันก็จะทำให้ยางของเราออกน้อยลงนะครับผลผลิตต่ำลงนะครับต่อมาครับโรคที่4ครับคือโรคเส้นดำนะครับโรคเส้นดำนะครับโรคเส้นดำหน้าเน่าหน้ายุบนะครับตัวนี้นะครับก็ ชอบเป็นในช่วงฤดูฝนตกชุกนะครับหรือใครที่ชอบกรีดยางในช่วงที่ขณะที่ต้นยางกำลังเปียก นะครับ อันนี้นะครับก็จะทำให้เป็นโรคหน้าเน่าหน้ายุบได้นะครับต่อมาครับโรคที่6ครับคือราชมพูครับ ราชมพูนะครับ น้ำยางออกมานะครับถ้าเป็นใหม่ๆนะครับน้ำยางจะออกมาเป็นสีดำนะครับและอยู่นานไปนะครับมันถึงจะออกมาเป็นสีชมพูนะครับถ้าสีชมพูเนี่ยคือแก่แล้วนะครับพูดง่ายๆครับแก่ตัวแล้วนะครับถ้าเป็นออกมาเป็นสีดำเนี่ยนะครับอันนี้คือกำลังเริ่มนะครับ ต่อมาครับโรคที่7ครับคือโรคเปลือกแห้งครับโรคเปลือกแห้งนะครับเปลือกแห้งเปลือกแตกนะครับตัวนี้นะครับเราจะพบบ่อยนะครับเพื่อนๆครับเปลือกแห้งเปลือกแตกแล้วก็จะไม่มีน้ำยางนะครับเปลือกแข็งนะครับต่อมาครับโรคสุดท้ายครับโรคเกี่ยวกับระบบรากครับรากขาวรากแดงแล้วก็รากน้ำตาลนะครับตัวนี้ก็จะทำให้ตายเลยนะครับตายนะครับตายโดยไม่รู้สาเหตุครับเพื่อนๆก็อาจจะคิดว่าปลวกไปกัดรากมันหรือเปล่าครับที่จริงครับมันเป็นโรคทางรากครับเพื่อนๆครับ วิธีแก้ไขครับเพื่อนๆครับก็มี ยาที่เป็นยาเคมีนะครับพวกยาโพโพลัสคาร์เบนดาซิมนะครับยา ซัลเฟอร์ไตดีมอบนะครับกำมะถันผงนะครับ เราสามารถไปหาซื้อมาใช้ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดใจกดแชร์นะครับกดติดตามให้อาจารย์กัณหาด้วยนะครับขอบคุณครับ